สวัสดีค่ะ สำหรับนิยายเรื่องชายาจำเป็นขององค์ชายวังน้ำแข็งจะไม่ได้อ่านต่อนะคะ เพราะว่า อ่ามันทำเป็นนิยายเสียงเนาะ มันมีมูลค่าขายที่ อยู่ในเว็บนะคะ ก็เลยจะไม่ได้อ่านจนจบ แต่ว่าถ้าใครอยากอ่านมันจะมีนิยายให้อ่านฟรีอยู่แล้วนะคะ อยู่ในเว็บลิสต์อะไรเนาะ ลิงก์แปะให้ที่ตอนที่ ลงไว้ให้แล้วนะคะ ไปอ่านกันได้นะ ส่วนเรื่อง สะดุดรักนายบ้านนอกจะอ่านให้ฟังจนจบนะ มาต่อกันตอนที่สิบเจ็ดนะคะ ชื่อตอนคือ คืนนี้ เซียวจ้านและครอบครัวพาแขกบ้านแขกเมืองมาพักที่บ้านกลางกรุงปักกิ่ง บ้านนั้นหลังใหญ่ดูหรูหราอย่างคนมีอันจะกิน คนตัวเล็กจัดแจงให้ยายพักห้องนอนกับแม่ ส่วนปอนั้น ให้ปอนอนกับจ้านก็ได้ครับ คนตัวบางนำเสนอ หึ ทุกคนในบ้านก็มองเซียวจ้านเป็นตาเดียว ยิ่งผู้เป็นพ่อแล้วนั้น ตาเขียวใส่อย่างเห็นได้ชัด เออ ให้ผมนอนทางล่างก็ได้ครับ ปอหมายถึงโซฟารับแขกตัวใหญ่หน้าทีวีที่ห้องโถง ได้ไง ปอเป็นแขกนะ เซียวจ้านรีบออกตัว ยอมให้ปอนอนแบบนี้ไม่ได้จริงๆ ห้องนอนรับแขกบ้านเราก็มีเยอะแยะนี่ลูก ก็ให้ปอไปพักที่ห้องไหนก็ได้ ผู้เป็นแม่รีบหาทางออกที่ดีที่สุดให้ลูกชายสุดที่รัก ครับ ถ้าอย่างนั้น ให้ปอนอนห้องติดจ้านนะ ไม่ได้ เอ้าป๊าทำไมล่ะครับ ทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะ เออ ผมนอนใสก็ได้ อย่าลำบากเลยครับ ผมเกรงใจ อีปอก็เริ่มหน้าห่อเหี่ยวเสียวสันหลัง ตอนนี้ปอกับจ้านนั้นถอนมั่นกันไปแล้ว จะสนิทสนมกันเกินงามก็ไม่ได้ ถึงแม้ในสำนึกของทั้งคู่นั้นก็คิดว่าตนได้เสียกันเป็นเมียผัวแล้วที่กองฟาง โดยมีพยานรักเป็นไอ้ถึก ทั้งที่มันไม่ได้ถึงขั้นนั้น สุดท้ายปอก็นอนห้องรับแขก แต่เป็นชั้นล่างเพื่อลดความระแวงของผู้เป็นพ่อ สรุปที่หลับที่นอนกันเป็นที่เรียบร้อยก็ถึงเวลามื้อเย็นอันโอชะ ฉลองยายแจ่มมาหาถึงเมืองจีน อาหารการกินก็จัดเต็ม จานนั่งติดปอก็นั่งดุกดิกดุกดิกอยู่ไม่สุข ตักอันนั้นตักอันนี้ให้จนล้นจานไปหมด พอก่อน ปอกระซิบบอก เกรงใจทุกคนในบ้าน เหตุเพราะว่าอีกคนนั้นดูแลดีจนออกนอกหน้า กินเยอะๆจะได้มีแรง หึ ทุกคนได้ฟังก็มองมาที่จ้านเป็น ตาเดียวอีกเช่นเคย ก็ปอเดินทางมาเหนื่อย จะได้มีแรง เออ จะได้หายเหนื่อยไงครับ ถ้างั้นก็ตักให้ยายนำแน่ ยายแจ่มทำทีแซวหลานรัก จ้านก็จะจ้านก็ตักอาหารให้แล้วก็ยิ้มน่ารัก ยายก็กินเยอะๆนะ หลังเมื่อเย็นทุกคนก็แยกย้ายเข้าห้องพักผ่อนกันหมดแล้ว จ้านนั่งกอดตุ๊กตากระต่ายตัวโตอยู่บนเตียงของตน นอนไม่หลับกระสับกระส่าย อืม อยากกอดป๋อจัง ทำไงดีนะ เจ้ากระต่ายช่วยคิดหน่อยสิ นิ้วเล็กๆเกลี่ยเบาๆบนพุงของตุ๊กตาในมือ อยากไปหาอีป๋อในห้อง แต่ถ้าผู้เป็นพ่อรู้ ป๋อก็จะต้องโดนดุแน่ๆ แผนแรก จ้านค่อยๆก้าวลงบันไดมาเงียบๆ ย่องตรงไปที่ห้องของป๋อ ไปไหน เสียงเข้มของผู้เป็นพ่อถามขึ้นจนกระต่ายน้อยสะดุ้ง ยิ้มแห้งๆหันมาตอบ ฮ่าฮ่า จ้านหิวน้ำนะป๊า ป๊ายังไม่นอนเหรอ ยัง ดูทีวีอยู่ คนตัวบางก็จำใจเบนเส้นทางไปทางตู้เย็นแล้วก็เปิดน้ำดื่ม เสร็จแล้วก็เดินหน้าเดินหน้าหงอยกลับขึ้นบันไดไป สิบห้านาทีผ่านไป ไปไหน อืม หิวนมนะป๊า อืม ดื่มแล้วก็รีบไปนอน ครับ จ้านตอบแบบนั้น ปากเล็กงอขึ้นอยู่ด้านบน เดินเซไปเซมาอย่างคนหมดแรง เพื่อเดินไปดื่มนมตามที่บอกไว้ สามสิบนาทีผ่านไป ไปไหน อ๋อ ไปกินขนมนะป๊า อืม หิวบ่อยนะ กินข้าวเลยไหมล่ะ ไม่ จ้านอิ่มแล้ว ไม่เอาหรอกเดี๋ยวอ้วน ยิ้มเจือนๆให้ผู้เป็นพ่อเป็นรอบที่สาม แล้วก็เดินขึ้นบันไดห้องนอนของตนไป สองชั่วโมงผ่านไป ไปไหน เออ คือจ้าน สรุปผู้เป็นพ่อนั้นหลับไปแล้วแต่ว่าละเมอถาม คนตัวบางนั้นก็สะดุ้ง ได้ยินเสียงกรนเบาๆของผู้เป็นพ่อ ป๋าหลับคาทีวีเป็นที่เรียบร้อย กระต่ายน้อยก็ดีดนิ้วดังเปาะ ย่องเข้าไปในห้องของป๋อทันที คนตัวสูงที่เหนื่อยจากการเดินทางก็นอนหลับสนิทที่เตียงนอน จ้านค่อยๆย่องขึ้นไปนอนบนเตียง ป๋อ ป๋อ ตื่นก่อนสิ คนตัวบางนั้นก้มลงจุ๊บหน้าผากของป๋อไปหนึ่งทีด้วยความคิดถึง แล้วก็ค่อยๆนอนลงด้านข้าง แขนเล็กกอดพาดคนตัวสูงเอาไว้ อืม คิดถึงจัง ซุกหน้าเข้าหาอีกคนจนอีป๋อเริ่มขยับตัว อืม ใครอะ จ้านเอง จ้าน กลับห้องเจ้าไปไวๆ เดี๋ยวพอเจ้ามาด่าตายเลยนะ คนร่างสูงลุกขึ้นทันทีแล้วก็ลากแขนให้อีกคนลุกขึ้นด้วย นี่ ไม่คิดถึงกันเลยหรือไง คิดฮอด แล้วทำไมจะต้องไล่เขาด้วยอ่ะ มันบ่ดี เจ้ากลับไปเถอะ คนตัวบางไม่ตอบ แต่ดันแกะกระดุมเสื้อตัวเองออก ฮ่า ร้อนจัง ป๋อไม่ได้เปิดแอร์เหรอ เออ มือเล็กค่อยๆแยกเสื้อชุดนอนออก อีป๋อก็ลอบกลืนน้ำลายแล้วหันหน้าไปทางอื่น ถ้าฮ้อนเจ้าก็กลับไปนอนห้องเจ้า เออ ได้ คนตัวบางก็เริ่มงอนลุกขึ้นยืนทำทีจะออกนอกห้อง ฝันดีเด้อ จ้านได้ฟังก็ยิ้ม หันมาจุ๊บที่ปากของป๋อไปหนึ่งที ครับ ฝันดี พอคนตัวบางจะหันกลับ มือเล็กคว้าที่ลูกบิดกำลังจะเตรียมเปิดประตูออกไป ก็รู้สึกถึงมือหนาของบางคนนั้นสอดเข้ามาโอบเอวจากด้านหลัง กระชับอ้อมกอด แล้วก็กดจมูกลงที่ไหล่เล็ก งานเลี้ยงที่มหาวิทยาลัยทุกคนในบ้านรวมทั้งป๋อก็ไปแสดงความยินดีกับจ้านที่เรียนจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ป๋อยืนยิ้มอย่างยินดีให้กับจ้านที่อยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายที่มายินดีด้วย ชายหนุ่มคนหนึ่งนั้นรูปร่างหน้าตาดีมากเลยทีเดียว ถือกุหลาบช่อโตเดินตรงมาที่เซียวจ้าน ยินดีด้วยนะครับ น้องจ้าน อืม ขอบคุณนะ พี่ชาญ ตอนที่สิบแปด หึง ดอกไม้สีแดง พี่ชาญยังจำได้ว่าจ้านชอบ ขอบคุณจริงๆนะ สำหรับน้องจ้าน พี่จำได้เสมอครับ เมื่อรับดอกไม้ช่อหรูนั้นมาแล้วจ้านก็กระโดดกอดชายหนุ่มคนนั้นอย่างคนสนิทสนม ด้านอีป๋อก็ยืนอยู่ใกล้ๆก็เห็นภาพบาดตา เขารู้สึกสะอึกลึกๆ เจ็บแปลบอยู่ในอก ป๋อ ป๋อช่วยเขาถือหน่อยนะ เพราะว่าเป็นดั่งครอบครัวเดียวกัน เป็นเหมือนคนสนิทที่สุด จ้านจึงให้ป๋อถือของขวัญต่างๆ และดอกไม้นั่นด้วย ในใจก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ป๋อนี่สิ คิดในใจว่าเหตุใดเมียของตนถึงกอดชายอื่นไปทั่วแบบนี้ ไม่เกรงใจผู้เป็นสามีบ้างเลย <coughs> โดยที่เขาเข้าใจว่าตนนั้นกับจ้านเป็นสามีภรรยากันแล้ว แถมให้ตนนั้นถือของจนเต็มไม้เต็มมือ ไม่มีบทบาทอื่นใด นอกจากเป็นคนถือของสินะ พี่ชาญไปกินข้าวกันนะ จ้านคิดถึง ได้สิครับน้องจ้าน คิดถึงป๊ากับคุณน้าด้วย ไม่เจอกันนานเลย ชาญก็เข้าไปกอดป๊ากับม้าจ้าน ทั้งสองก็กอดตอบอย่าง คนดีใจที่ได้เจอกัน เมื่อเย็น ชาญที่ตามมาที่บ้านด้วย อีป๋อก็ยิ่งรู้สึกอึดอัดไปใหญ่ ชาญชวนจ้านไปกินข้าวร้านโปรดของจ้านเพื่อเลี้ยงฉลอง จ้านก็ชวนป๋อไปด้วย แต่ว่าคนร่างสูงนั้นปฏิเสธ ป๋อ ป๋อไปกับเขานะ บอ เจ้าไปโลด ทำไมล่ะ เขาอยากให้ป๋อไปด้วยอ่ะ เจ้าไปโลด ไปกินให้สนุกโลด ข่อยสิรออยู่นี่ล่ะ ได้ เดี๋ยวเขาไปแล้วรีบกลับนะ เมื่อจ้านออกไปกินข้าวข้างนอกกับชาญ ป๋อก็เก็บเสื้อผ้า ขอลาทุกคนเตรียมบินกลับเมืองไทยในคืนนี้ทันที ให้เขาได้กับคนที่สมกันโลด มันก็ดีที่สุดแล้ว ลาก่อนเด้อ สักพักใหญ่ กลับมาแล้วครับ จ้าน ป๋อกลับบ้านไปแล้วนะลูก หึ ไปตอนไหน ไปเมื่อไหร่ ทำไมป๋อไม่บอกจ้านน่ะ มาก็ไม่รู้ ก็ไม่เห็นว่ายังไงนะ เอ้า แล้วทำไมม้าไม่ห้ามล่ะ ป่านนี้ไปถึงไหนแล้วเนี่ย คนตัวเล็กรีบวิ่งขึ้นไปบนห้องหอบเสื้อผ้าใส่กระเป๋าแล้วก็เดินทางทันที ป๊า ม้า จ้านน่ะจะต้องไปตามลูกเขยของป๊ากับม้ากลับมาก่อนนะ จ้าน ป๊าว่าปล่อยเขาไปเถอะนะ ถ้าเขาไม่รักจ้านนะลูก รักสิครับ รักมากด้วย จ้านปล่อยเขาไปไม่ได้หรอก อืม ได้ ถ้างั้นก็ตามกลับมาให้ได้นะ ครับ ปะ ยาย ไปเมืองไทยกันเถอะ คนตัวบางนั้นจูงแขนยายวิ่งออกจากบ้านทันที ยายเร็วๆสิ โอ้ย ยายเฒ่าแล้วแล่นนำบ่ทันดอก ไปไปก่อนเลย ไม่ได้ จ้านทิ้งยายไม่ได้เด็ดขาด มือเล็กประคองยายกึ่งวิ่งกึ่งเดินเพราะว่ากลัวไม่ทันป๋อ ยาย ทำไมป๋อหนีกลับบ้านไม่บอกจ้านเลยอ่ะ แล้วยายทำไมไม่ห้ามล่ะครับ ยายก็บ่ทันเห็น ข้าแต่เบิ่งหนังอยู่ โอ้ โถตาบ้านั่นน่ะ บอกจะรอจ้านที่บ้าน จู่ๆก็หนีไปแบบนี้ คอยดูนะ ถ้าเจอเมื่อไหร่จ้านจะกัดให้จมเขี้ยวเลย คนตัวบางวิ่งไปนานๆก็เหนื่อยหอบและก็โมโหด้วย สุดท้ายก็คลาดกันจนได้ อีป๋อนั้นบินกลับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จ้านก็มาถึง จ้านก็เพิ่งมาถึงสนามบิน อืม ยาย จ้านตามป๋อไม่ทันน่ะ กระต่ายน้อยยืนร้องไห้เช็ดน้ำตาป้อยๆ จนยายต้องปลอบใจ อย่าไห้ ไปไทยก็เจอมันคือเก่านั่นแหละ แต่ถ้ามันบ่เอาเมียก่อนน่ะนะ อืม ยาย พูดแบบนี้ทำไมเนี่ย ยิ่งพูดก็ยิ่งร้องไห้ นั่งรอเครื่องบินกันต่อไปกับยายสองคน ที่ไทยแลนด์แดนอีสาน ปอมาถึงก็ซึมเศร้าเหงาหงอยอกหักรักคุดเหมือนเช่นเคย เป็นจั่งใดไปตามอดีตคู่หมั้นฮอดเมืองจีนแผ่นดินใหญ่ ได้คืนมาบ่ล่ะ น้าเขียวเข้ามาถามไถ่หลานรัก บ่ เขามีคนที่เหมาะสมแล้ว ข้อยก็ต้องดีใจนำเขา ดีใจจั่งใด ดีใจคือมานั่งกอดเข่า ข้าวปลาก็บ่กิน ฮ่อ ให้ข้อยทำใจจักพัก เดี๋ยวก็ดีขึ้น เวลาผ่านไป ที่กลางทุ่งนา อีป๋อกำลังเอาฟางให้ไอ้ถึกกิน ป๋อ จ้าน คนตัวเล็กกระโดดดึงๆทั้งวิ่งทั้งเดินร้องเรียกเขามาแต่ไกล จ้านมาแล้ว เฮ้อ เหนื่อยจัง วิ่งตามผู้ชายนี่มันเหนื่อยอย่างนี้นี่เอง กระหืดกระหอบก้มลงเอามือเล็กค้ำเข่าทั้งสองข้างทั้งบ่นทั้งหอบเหนื่อย เจ้าสิมาเฮ็ดหยัง กึบ โอ๊ย มากัดข่อยเฮ็ดหยังเนี่ย ก็ป๋อหนีมาไม่บอกก็ต้องถูกลงโทษ หนีที่ไหนล่ะข่อยก็แค่กลับบ้านข่อย แล้วนั่นเจ้าสิจูงบักทึกไปไส ก็จ้านจะมาเอาไอ้ถึกคืน เอาคืน ใช่ จ้านจะมาเอาของมั่นคืน แล้วเขาล่ะผู้บ่าวเจ้าคนนั้นน่ะสิเอาเขาไปไว้ไส ใคร ป๋อหมายถึงใคร หมายถึงพี่ชาญน่ะเหรอ อืม <laughs> นี่ป๋อคิดว่าจ้านเนี่ยเป็นแฟนกับพี่ชาญเหรอ พี่ชาญน่ะเป็นลูกติดของป๊าป๊านะ เป็นพี่ชายของจ้านนะ หึ แล้วที่หนีมาแบบนี้เนี่ย ป๋อไม่รักจ้านเหรอ ฮัก ฮักคือเก่านั่นแหละ ก็บ่รู้นี่นะ ขอโทษ ขอโทษที่เอ่อ ที่หึง หึ หึงเหรอ คนตัวสูงได้ฟังก็เงียบ <laughs> ดีใจจัง มีคนหึงด้วย คนตัวบางนั่นก็ยิ้มหวานจนตาหยี ป๋อ เราแต่งงานกันนะ หึ ข้อยต้องเป็นคนค้นขอเจ้านะ ไม่ต้องหรอก จ้านจะขอเองเลยก็แล้วกัน เพราะว่าป๋อน่ะชักช้าไม่ทันใจ โอ้ย แล้วจะให้ข่อยชักเร็วขนาดใดล่ะ เพี้ย มือเล็กนั้นฟาดแขนอี้ป๋อเสียงดัง คนบ้า